โฮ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 คริสต์มาสแบบนี้มองหาโปรเติมเงินแบบคุ้มๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาถูกแบบไม่เกรงใจใคร เติมสะดวกเติมปลอดภัย เติมไวต้องเจ๊น้ำ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับผมต่อง ThoRpido นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงกิจกรรม WOC Season 3 นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยมันจะมีปุ่มนะครับของกิจกรรมนะครับสงครามมหาเทพเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาเนี่ยก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ สมัครได้นะครับ สมัครสำหรับใครที่ต้องการจะร่วมกิจกรรมแข่งนะครับ WOC นะครับในรอบเก็บแต้มนะครับ ซึ่ง 64 ทีมนะครับก็จะได้ไปรอบต่อไปนะครับทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่า รายละเอียดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสมัครตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือตรงนี้เนี่ย คู่มือตรงนี้นะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อย่างแรกก็คือสร้างปาร์ตี้เนี่ยใช้คริสตัลแต่ว่าเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดาว่าน่าจะ รู้สึกครั้งที่แล้วมา500,000นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่นะ อาจจะน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมก็ได้ ใครที่สมัครไปแล้วยังไงผมฝากแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้หน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะมันใช้คริสตัลเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมก็ อันนี้จะมียาวไปถึงโหมิถุนาเลยนะฮะโอ้โหกินระยะเวลานานหลายเดือนมากๆนะครับอ่ะทีนี้ อธิบายกิจการเนี่ย จริงๆก็คือผมมีพูดไปแล้วนะแต่ว่าไฮไลท์ที่อยากจะพูดคือตรงนี้ครับ อย่างแรกมันก็จะมีคะแนนโบนัสให้นะถ้าชนะ 3 นัดติดนะครับจะได้คะแนนพิเศษ 10 แต้มนะครับและก็ถ้าสมมุติว่าแพ้ 3 นัดติดก็จะไม่เสียแต้มนะอันนี้ก็คือ ถือว่าช่วยนะช่วยในเรื่องของผู้เล่นนะครับแล้วก็ถ้าใครกดออกนะครับหนีออกจากการแข่งก็ลบไปเลย 50 แต้มนะครับโอ้โหอันนี้โหดมาก ต่อมาก็จะมีการจัด ranking ด้วยนะครับก็คือเนี่ยมี bronze meteorite silver gold นะครับอันนี้ก็คือแบ่งตาม rank เลยซึ่งแต่ละ rank เนี่ยก็จะมีของรางวัลเนี่ย ไม่เท่ากันเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้ก็ได้400อันนี้ก็จะได้ฉายาพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้บวก status อะไรนะตอนที่ผมจำได้เพราะว่าซีซั่นแล้วก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับซีซั่นนี้ก็ไม่น่าจะบวกอะไรเหมือนกันนะแต่ผมไปไล่ดูแล้วมันยังไม่มีรายละเอียดของฉายาซีซั่น3นั่นเองแล้วก็ได้อันนี้มาเป็นอัปเกรดก็มีขั้น5ด้วยนะครับแล้วก็ แชมป์เซิร์ฟเดียวนี่คุณก็จะได้สัตว์ขี่อันนี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับเป็นเรือนะฮะเป็นคล้ายๆกับ เรือแจวนะฮะเรือนาฟานะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นยานพาหนะของโลกินะ เพราะว่าธีม ปีนี้มันเป็นของธีมโลกินะครับ แล้วก็พอรอบที่เป็น 64 ทีมนะครับ ก็จะมีเนี่ยรางวัลนะครับ มีกรอบให้นะครับ แล้วก็เนี่ย4ทีมนะครับ4ทีมเนี่ยก็จะได้เนี่ยเป็น ทรงผมนะเป็นหมวกนะครับอันนี้นะรูเดียวนะครับแล้วก็จะได้ชุดแล้วนะครับ2ทีมที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ก็จะได้ชุดอันนี้ไปนะครับ แล้วก็จะได้กรอบอะไรต่างๆ อันนี้ก็ได้แว่นหูและอันนี้แชมป์นี่คือได้อันนี้แบบผมจะบอกว่าเท่มากอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหชุดก็คือแบบ อย่างเท่เลยนะฮะอลังการงานสร้างมาก แล้วก็มีคล้ายแบบชาแมนเป็น Shadow Shaman อยู่ข้างหลังนะครับโอ้โหแบบว่า เท่จริงๆนะเหมือนเป็นวิญญาณนะโหแล้วอันใหญ่มากนะแบบคือตัวใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าผู้เล่นแบบประมาณ2เท่าเลยอ่ะโหอันนี้ ถ้าแบบ ใส่จริงๆนี่จะเป็นยังไงนะโหนี่อยากเห็นมากนะครับอันนี้ก็ เป็นของรางวัลสำหรับแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับอลังการสุดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ในเรื่องของการเดิมพันนะฮะ ก็ ชาวสวนทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะต้องรู้ไว้นะครับว่าเดิมพันได้สูงสุดเนี่ยแค่ 6,000 เหรียญนะครับ 6,000 ตามมหาเทพนั่นเองนะครับ ตามมหาเทพเนี่ยก็ได้มาจากยังไงบ้างนะครับก็คือได้ burn โอดินนะครับ burn โอดินเนี่ยก็ drop ง่ายอยู่แต่ limit แค่วันละ230เท่านั้นเองอ่ะอันนี้ผมก็เนี่ยผมไป burn มาแล้วผมก็ได้แล้ว230 เหรียญเห็นไหมฮะ นะครับอันนี้ก็คือ burn โอดินนะอย่างแรกนะครับได้วันละ230 เหรียญนะครับแล้วก็ในเรื่องของเอาไปใช้ก็คือใช้ทายผลได้แล้วก็ใช้แลก ร้านค้านะครับเดี๋ยวร้านค้าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับอ่ะทีนี้ในเรื่องของภาษีเนี่ย คือก่อนหน้านี้ไม่มีนะแต่ว่าซีซั่นนี้มี rate ภาษีแล้วนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเกิน 100,000 เนี่ยก็ ใครที่แทงได้เกิน 100,000 เนี่ยคุณโดนหักไปแล้ว 50% นะอันนี้ถือว่าโหดมากนะครับก็ เห็นใน Discord เขาก็บ่นๆกันนะว่าโอ้โหทำไมภาษีมันโหดอย่างนี้นะใจคอแบบ จะไม่ให้ผู้เล่นได้ผุดได้เกิดกันเลยนะครับ ก็ภาษีโหดไปจริงๆนะโหดไปจริงๆนะครับ อ่ะต่อมาก็ MVP นะครับก็จะได้พวกเหรียญพวกนี้นะครับ 10,000 10,000 10,000 แล้วก็ฉายาเท่ๆนะฮะ แต่ก็สุลต่านเขา ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วนะเขาก็คงไม่ได้จะอยากได้อันนี้อยู่แล้วนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูร้านค้ากันดีกว่าครับ อ่ะร้านค้ามหาเทพเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยคือถ้าเป็นพอซิล่าก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงข้ามกับ NPC ที่เข้าไปในกิลด์นะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับหรือบางคนอาจจะ ขี้เกียจนะก็กดตรงนี้ได้นะครับร่วมศึกเนี่ยปุ๊บมันก็จะพามา NPC ตัวนี้ให้นะครับอันนี้ก็ใช้ในการซิงค์ข้อมูลตัวละครได้นะสมมุติว่า เราลงทะเบียนสร้างทีมอะไรไปแล้วนะครับก็มากดซิงค์ได้นะครับแต่ถ้าตอนนี้คือกดมันก็ ยังไม่ได้อะไรนะครับยังไม่ได้สร้างทีมนี่ ที่เพิ่มมาของซีซั่นนี้เนี่ยก็คือ นี่ครับอำนวยความสะดวกสุดๆนะฮะ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็คือ1เหรียญเนี่ยก็ซื้อได้เอา200คริสตัลหรือว่า200เพชรแดงแลกต่อ1เหรียญนะฮะก็ นี่ใครที่รู้สึกว่า อยากจะเอาเหรียญอันนี้นะมาแลกของนะครับก็สามารถแลกได้นะครับแต่ว่ามี limit นะอันนี้ก็คือ แลกได้ 50,000 อันนี้ 10,000 1,000 อะไรอย่างงี้นะครับเนี่ย ต่อมานะครับก็อันนี้ก็เป็นม้า8ขานะครับเซเลบเนี่ยอันนี้ก็วิ่ง4เท่านั้นเองนะใครอยากขี่ม้าก็แลกได้นะครับแต่1ล้านนะ1ล้านตามมหาเทพ <laughs> อย่างแพงเลยแล้วก็อันนี้เป็นเซนนีนะครับ แล้วก็มีเหรียญกิลนะครับแล้วก็นี่เหรียญย้ายออฟแมวนะอันนี้ก็ ดีอันนี้ค่อนข้างดีนะผมก็ว่าจะแลกอยู่เหมือนกันนะอันนี้นะครับ มีแผนจะย้ายออฟอยู่แล้วก็อันนี้คือ Mission Order นะครับก็คือแบบกดข้าม Quest Board ได้ Polling Coin ใช้ในการสืบทอดนะครับมูลค่า1ล้านเซนีเลยแล้วก็อันนี้ก็น่าผิดหวังนะคือก็ยัง เอาแค่ขั้น4มาอีก แทนที่มันจะเป็นขั้น5นะโหอันนี้ ถือว่าแย่มาก แล้วก็มีตีบวกอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ limit แลกได้10ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ออฟแมวนะครับ นะอันนี้ก็เป็นออฟแมวนะครับ แล้วก็มีอาวุธเงานะครับอันนี้นะครับโหหอคัดอันนี้ได้เยอะเลยนะได้ทั้ง10เนี่ยนะครับ แล้วสามารถแลกได้ถึง10นะก็ เป็นร้อยอ่ะนะฮะ อย่างผมต้องการอันนี้ใช่ไหม ผมก็ แลกมาเลยนะครับได้10กล่องนะครับใช้แค่ 3,600 เท่านั้นเองนะ คิดว่า burn โอนี้ทุกวันก็น่าจะได้แล้วล่ะนะอันนี้นะครับก็เล็งๆอันนี้ไว้อยู่เหมือนกันนะเก็บไว้นะครับ ก็สมมุติปีนี้ผมได้100ใช่ไหมผมเล่นปี6ปีผมก็ได้อันนี้600 6ปีก็ได้กดเงา6ขึ้นเงา7แบบฟรีๆนะครับโอ้โหเล่นกันยาวๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จับสัตว์นะครับนะ อันนี้เนี่ยก็สายสุ่มอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็คือสุ่มแบบได้อัปเกรดอันนี้มี5ด้วยนะครับแต่ว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ อย่างที่รู้กันนั่นแหละมันน้อยนะ 0.1 0.2% นั่นเองนะครับโอกาสน้อยมากเลยกว่าจะได้อันนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะ 1% อะไรเนี่ยโอกาสได้ก็น้อยเช่นเดียวกันแล้วก็มีแบบอาหารเหรียญกาชา B-Wing นะฮะที่ปั๊มดอก ปลอบใจนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหินในการตีบวกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหินสำหรับการลดแล้วก็การแตกนะฮะการลดแล้วก็การแตกจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับแน่นอนว่าเป็นออฟแมวนั่นเองนะครับเนี่ยก็โหมีให้เลือกเป็นร้อยเลยนะ ฟอนเทล่าเป็นร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็ ใครอยากวัดดวงก็มาจัดกันได้นะครับ4อันล่างนะครับ เอาละครับก็ review เท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรม WOC เดี๋ยวไปต่อที่ GVG ข้ามเซิร์ฟกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำกันได้นะครับก็คือ จะมีการ GVG ข้ามเซิร์ฟนะที่มี4กิลนะครับเข้าไปตีกันใน map ที่เป็น map GVG ข้ามเซิร์ฟนะครับ map พิเศษนะครับที่จะมีMonster X ใช่ไหมฮะมี Battle Begin นะครับ แล้วก็มี ตอนนั้นยังเป็น G-Sting กับระยำอยู่นะครับ ตอนนั้นอ่ะ4กิลก็คือไปซัดกันในที่เป็น GVG ข้ามเซิร์ฟซึ่งตอนนั้นเขาก็มีแบบว่าเรียกว่าการทดสอบหลายๆอย่างนะครับให้เราได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้จริงๆผมเคยทำรายละเอียดเกี่ยวกับการ GVG ข้ามเซิร์ฟไปแล้วนะครับว่าเฮ้ย map มันมีกี่จุดนะครับที่ ให้แต่ละกิลสามารถยึดได้แล้วแต่ละจุดก็มีแต้มที่แตกต่างกันนะครับจุดไหนแต้มเยอะจุดไหนแต้มน้อยอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคือจะวัดผลกันในช่วงนาทีสุดท้ายเลยนะครับคุณจะตีมาอะไรยังไงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ พอจบเวลาปุ๊บเขาก็จะมีการนับแต้มว่าใครยึดหินไหนนะครับแล้วก็ได้แต้มเท่าไหร่นะครับกิลที่ ได้แต้มเยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า GVG ข้ามเซิร์ฟ รายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยประกาศวันแล้วนะครับก็คือ 23 เมษายนโอ้โหเดือนนี้กิจกรรมเยอะเหมือนกันนะ คือเดือนที่แล้วอ่ะเหมือน ไม่ใช่สิเดือนมีนานะครับ กิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่แต่พอ เข้าเมษาปุ๊บเนี่ยโอ้โหทั้งสงกรานต์ใช่ไหมฮะ WOC มา GVG ข้ามเซิร์ฟโหมันอัดเข้ามาเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่าตั้งใจจะเอามาสู้กับ Origin หรือเปล่าอันนี้ก็ ให้ข้อสังเกตอย่างนี้เพราะ Origin มันจะเปิดแล้วนะฮะ6 เมษายนนะครับอันนี้ก็รีบอัดกิจกรรมเข้ามาให้ ROX เนี่ย มีอะไรให้ผู้เล่นทำเยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็เปิดเลยวันที่23นะเราก็จะได้ GVG ข้ามเซิร์ฟแล้วอ่ะทีนี้ เราแต่ละกิลนะครับ จะได้ไป GVG ข้ามเซิร์ฟยังไงบ้างเนี่ยก็มีเกณฑ์การคัดเลือกดังนี้นะครับก็คือ เขาจะเอาผลของการ guild war นะครับวันเสาร์ที่1 8 15 แล้วก็22เนี่ยมาคำนวณคะแนนกันนะครับซึ่งคำนวณยังไงก็คือนับจากจำนวนบ้านนะครับหรือว่าปราสาทที่ยึดได้นะครับแล้วก็เวลาที่ยึดนะฮะยึดนานก็ได้แต้มเยอะยึดน้อยก็ได้แต้มน้อยนะครับแล้วก็ค่าบริจาคกิลนะครับในรอบสัปดาห์ด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับว่าวัด จำนวน ของคนที่ active ในกิลด้วยนะครับเพราะจะมีค่าบริจาคกิลเยอะก็แปลว่าโอเคมีจำนวนผู้เล่นเยอะก็เหมาะสมนะที่จะได้ไปนะครับในGVG ข้ามเซิร์ฟนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมี limit นะครับให้สมาชิกที่เข้าไปจอยใน GVG ข้ามเซิร์ฟได้เนี่ย แค่ รู้สึกจะ60 คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ก็อาจจะต้องมีการคัดเลือกกันในกิลสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะฮะ เขาบอกว่าถ้าคุณได้การจัดอันดับที่ดีใน WOC นะครับแล้วก็แข่งขันข้ามเซิร์ฟนี่ก็จะได้ไป ROXIC International Championship ก็คือแบบ ระดับโลกเลยแหละนะครับก็ถ้าที่รู้ก็มีแค่ไต้หวันกับเกาหลีนะก็คือเอามาเซิร์ฟมาสู้กันเหรอแต่เกาหลีจะสู้ได้เหรอเกาหลีเพิ่งเปิดนะอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวต้อง เราดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า เขาจะ มีเกณฑ์การตัดสินกติกาอะไรยังไงนะครับนะฮะ เอาละแต่ว่าเขาจะประกาศนะครับพวก ระบบหน้าจอ GVG ข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็คือ จะมาอัปเดตให้ในวันที่4นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงคือคะแนนของวันที่1เนี่ยก็ถูกนับรวมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องงงกันนะครับเดี๋ยววันที่1เนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นมีคะแนนอะไรเลยก็เดี๋ยวหน้าจอมันจะมาวันที่4นั่นเองนะครับอ่ะแล้ว สุดท้ายนะครับ ก็ จะฝากกิจกรรมพิเศษนิดนึงเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะ คือในเกมมันจะมี event พิเศษนะครับก็จริงๆเนี่ย มันเอาข้ามเซิร์ฟออกไปแล้วแล้วมันก็เอา ROX Original Love เนี่ยใส่มาแทนนะจริงๆเป็นชื่อเซิร์ฟของ Ragnarok Origin นะเอามาใช้เป็นชื่อกิจเลย ก็ได้เหรออย่างนี้นะ <laughs> อ่ะก็เนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้ามากดรับตรงนี้ได้นะครับผมก็รับไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย มันจะมีแบบว่ากิจกรรมนะฮะ ให้เรามากดรับตรงนี้นะสงกรานต์เปิดวันที่11อันนี้21ฮาริรายอนะครับแล้วก็อันนี้เป็น GVG ข้ามเซิร์ฟวันที่23อะไรนี้ก็มากดรับตรงนี้ได้ ผมเข้าใจว่าไอ้รางวัลแจ็คพอตที่เขาบอกว่าถ้าได้ตั๋วเนี่ยก็จะคือน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับซึ่งไอ้อันเนี้ย ก็อยู่ได้แค่7วันนั่นเองนะครับมันก็เป็นแบบฮ่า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 อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวดูตัวเสื้อผ้าแป๊บนึงว่ามีเปล่า ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับอยู่ในส่วนตานะครับฮ่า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 อย่างนี้นะครับ Gary Laughter นะครับอันนี้นะก็เห็นเขาบอกว่าอยู่ได้แค่7วันเองนะก็ ไม่รู้ว่าจะแจกมาเพื่ออะไรนะ เอาล่ะครับก็ ขออนุญาต review แต่เพียงคร่าวๆประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ